ครับก็ต้องสวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับเกม FIFA Online สาม นะฮะ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาสอนวิธีการเตะมุมนะครับ เตะยังไงให้เข้านะฮะ มีหลายวิธีหลายอย่างเลยแหละนะครับ เดี๋ยวจะมาเผยทุกอย่างเลยวันนี้นะฮะ โอเค ดีไม่ดีดีหรือไม่ดียังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปนี้ด้วยนะครับ ว่าเผื่อเป็นประโยชน์นะ ก็มีน้องขอเข้ามานะฮะว่าทำคลิป เตะมุมให้หน่อยนะครับ สอนเตะมุมให้หน่อยนะครับ ก็จะมีทั้งลูกโค้งลูกอะไรไปหมดแหละนะฮะ เยอะเลยนะครับ โอเค ก็มาดูกันเลยจังหวะแรกนะฮะ เตะมุมมาไหนว่า insert ใช่ไหมอันล่างนี้ใช่ไหมอืม นี่เลย โอเค นะครับ อืม อยู่ฝั่งขวานี่เอาซ้ายนะ อยู่ฝั่งซ้ายเอาขวาเข้ามานะฮะ การเตะมุมนะ เล็งไปตรงกรรมการน่ะ เล็งไปเหนือไอ้ศีรษะหัวกะโหลกไปนิดนึงอ่ะ นี่ตรงเหลี่ยมๆไปนิดนึงนะฮะ แล้วก็ ให้เตะประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็เนี่ยนะฮะ โล่งๆหมุนเข้าไป แถมลูกเท้าก็ได้ด้วยนะฮะ นี่เปิดตรงเท้าไปหน่อยนะฮะ เพราะตัวนักเตะมันน้อยนะ ก็เลยใช้เท้านะลูกนี้นะครับ นี่เบนเซม่าก็ดีใจนะฮะ สรุปง่ายๆก็คือให้กดทิศทางก่อนนะฮะ กดทิศทางก่อนแล้วค่อยกด เอ่อ กด กดเปิดนะครับ กดทิศทางก่อนนะ สมมติว่าเราจะ เราจะให้มันโค้งมาทาง โค้งมาทางขวานะฮะ ให้โค้งเข้ามาด้านใน ก็ให้เลื่อนฝั่งขวานะครับ เลื่อน อนาล็อกไปทางขวาก่อน หรือว่าถ้าเป็น คีย์บอร์ดก็ เอ่อ ลูกศรฝั่งขวานะฮะ แล้วก็ เตะตามนี้นะฮะ เตะไปประมาณ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ห้าสิบ ก็ได้ ประมาณ ห้าสิบ ก็ได้ จะไปประมาณเสาสองนะครับ ถ้าอยากเสาแรกก็ให้เตะประมาณแค่ ยี่สิบ พอนะฮะ แต่ว่าขอเสาสองก่อนแล้วกัน นะครับ ดูอีกทีนึงเล็งไปตรงประมาณเลย เลย เลยมุมไปนิดนึงอ่ะนะฮะ เลยมุมไปเล็กน้อยนะครับผม นี่นะฮะ แล้วก็นี่โล่งๆนะฮะ เสาสองเรียบร้อยครับผม นะฮะ นี่เป็นการเปิดแบบเสาสองนะฮะ เย่เบนเซม่านะครับ ก็ได้ผลเยอะทีเดียวนะ คือผมก็ใช้เยอะเหมือนกันนะ วิธีการเล่นมุมลักษณะแบบนี้นะครับ ก็ได้ผลมาก ได้ ได้ผลมากเลยทีเดียวนะฮะ เขาแนะนำเลยแหละนะครับ เดี๋ยวเล่นในระดับ World Legend ดีกว่า เพราะว่ามันจะได้เก่งขึ้นฮะ รู้ว่าระดับสูงๆแล้ว มันจะสกัดบอลดีหรือเปล่า เล็งเหมือนเดิมครับผม เลยมุม เลยตรงไอ้กรอบสี่เหลี่ยมเล็กน้อยนะฮะ ตรงมุมสี่เหลี่ยมนะฮะ เนี่ยไปกระเล็บเบลยิงเรียบร้อย โอ้โห จนเสาจนคานไปทั่วเลย มาเอาใหม่อีกที <laughs> ยิงเข้าเฉย โอ้ยฮะ นะครับ ก็ถ้าเกิดว่า ถ้าเกิดว่ามีนักเตะหลายๆคนมันก็จะหม่งนะ แต่ว่าถ้าเกิดว่านักเตะโล่งๆ เราเปิดไปนักเตะนักเตะมันโล่งเงี้ย มันก็จะ ก็จะเป็นลูกเท้าแทนนะครับ ก็มีได้ผลเหมือนกัน เพราะว่าบางทีกองหลังเขาจะถมมาด้านหน้า ถมมาตรงที่โรนัลโดจะเปิดเนี่ยนะฮะ มาฝั่งนี้ แล้วก็ฝั่งนู้นจะว่างนะครับ ก็ได้ผลนะ บางทีเบนเซม่าพี่ก็วอลเล่หลายลูกเหมือนกันนะ ก็เล็งดีๆนะครับ โอเค ก็ประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เปิดไปนะฮะ นี่นะ ตีลังกาเลยไปทั่วเลยนะฮะ ยอดนะครับ เล็งดีๆนะฮะ นี่เป็นการเปิดแบบตรงๆนะฮะ ไม่ได้ ไม่ได้โค้งอะไรนะฮะ แต่ถ้าเกิดว่าอยากให้โค้งก็กดทิศทางไปก่อน แล้วก็ค่อยกดเปิดอีกทีนึงนะครับ ก็น่าจะดีขึ้นนะ ลองใช้ดูได้นะผม แนะนำเป็นขวาซ้ายซ้ายขวานะฮะ สลับกัน นะฮะ ปีกขวา เอ้ยไม่ใช่ฝั่งขวาก็เอาซ้ายเข้ามา ให้มันโค้งเข้ามาด้านในอะนะฮะ เนี่ย จังหวะโค้งเข้ามาครับ เบนเซม่าวอลเล่เรียบร้อยครับ สุดยอดนะครับ อื้อหือเลิศไปเลย ฮะก็สุดยอดเหมือนกันนะ ได้ได้ผลเหมือนกันนะไอเปิดมุมแบบนี้นะฮะได้ทั้งลูกเตะลูกอะไรเลยแหละนะฮะเดี๋ยวมาเพิ่มนักเตะดีกว่านะมาเพิ่มนักเตะดีกว่าจะได้เหมือนของจริงนะครับโอเค ไปเลย เราดูดูโรนัลโดครับโรนัลโดก็เปิดไปเอาเป็นเสาสองเหมือนเดิมแล้วกันนะฮะมันจะได้เปรียบได้ผลหรือเปล่ามาดูกันเลย นี่การเปิดแบบ สิบเอ็ด คนนะจำลองเหมือนของจริงเลยแล้วก็ legend ด้วยนะครับโอเคตามสูตรครับผมเปิดเข้ามาม้วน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 นี่นะฮะ เนี่ยนะฮะมันได้ได้ผลนะเห็นไหมขนาดสิบเอ็ดคนนะมันก็ได้ลูกเตะอยู่ดีนะครับเปิดมาเสาสองแล้วก็ วอลเล่เข้าไปนะฮะรับรองว่าโกมันตามกับหลังมาไม่ทันนะฮะได้หลายครั้งหลายผลมันได้ผลมากเลยแหละนะฮะ ลองใช้ดูได้ครับผมอีกทีหนึ่งนะ มันจะโค้งให้หรือเปล่าลองอีกทีหนึ่งฮะ ต้องกดทิศทางไปก่อนนะถ้าเกิดว่ากดทิศทางไม่ก่อนมันจะไม่ไม่ดีเท่าไหร่นะฮะนี้มาอ้าวยังได้อยู่นะฮะก็ถ้าเกิดว่ามันมุมจนเกินไปแล้วไม่ได้โอกาสได้ลองวอลเล่ก็ ให้มงกลับเข้ามาฮะมงกลับเข้ามาแล้วก็ แล้วก็ให้ ไอตัวกลางเขาทำนะครับมาเปิดมาอีกทีนึงเบนเซม่านี่นะฮะโอ้โหได้ยิงหลายจังหวะเหมือนกันนะครับ เอาอีกทีนึงแล้วกัน ฮะ มุมมาโรนัลโดเหมือนเดิม นะเล็งไปเลยไอ้มุมสี่เหลี่ยมไปเล็กน้อยนะครับเนี่ยเล็งไอเอาเสาธงเล็งนะเอาเสาธงที่ตรงลูกบอลเล็งกับตรงนู้นนะฮะ ตรง มุมสี่เหลี่ยมด้านนู่นนะฮะเอาลูกนี้เปิดแป๊กไปหน่อยเอาใหม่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  อีกทีหนึ่งนะฮะ ก็อย่าลืมกดทิศทางนะกดทิศทางด้วยนะครับ ทิศทางก่อนแล้วก็เนี่ยนะฮะ เล่นเสาแรกนะตรงนี้ นะฮะเอาใหม่อีกทีหนึ่ง เสาแรกก็ค่อนข้างยากเหมือนกันนะเสาแรกนะฮะ ให้เล็งให้เล็งห่างๆไปนิดนึงนะเสาแรก นะฮะเล็งห่างๆเลย แล้วก็ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ฮะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ พอประมาณนี้นะฮะ อืมนี่เรียบร้อยนะฮะนี่คือการเล่นแบบเสาแรกนะครับเล็งไปประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะให้เล็งเล็งเหมือนเหมือนเหมือนกันกับ มุมไกลเลยนะฮะแต่ว่าแค่เปิดบอล ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ พอนะฮะก็จะได้โอกาสหม่งเสาแรกนะฮะ ก็การเปิดโค้งมันจะดีอย่างหนึ่งนะคือมันจะทิ้งกองทิ้งกองหลังได้นะฮะ ทิ้งกองหลังให้งงได้นะฮะ อีกทีนึงแล้วกันนะครับ มาเนี่ย สามสิบเปอร์เซ็นต์ เสาแรกครับมันมันไปเสาสองเฉยเลยนะ มันก็อาจจะแรงไปเล็กน้อยนะฮะ คือระหว่าง สามสิบ กับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นี่คือมันต่างกันมากเลยนะ เวลาผมปรับประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นี่คือมันไปเกือบเสาสองเลยนะฮะแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นี้ยังเสาแรกอยู่นะฮะกลางๆอยู่นะครับ นี่ทีนึงเสาแรก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ จริงๆต้องเล็งให้ไกลกว่านี้นะนิดนึงนะฮะยังพลาดอยู่นะครับ เนี่ยเล็งไปไกลอีกนิดนึงนะฮะเล็งให้มันไกลกว่านี้โอเคประมาณนี้นะครับ แล้วก็เหมือนเดิมครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ประมาณนี้ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ได้กลางๆนะฮะโอเค จัดเลยนะฮะ นี่นะฮะเรียบร้อยครับ ก็เล็งประมาณนี้นะครับสำหรับวิธีการเปิดแบบโค้งๆเสาแรกเสาสอง นะฮะก็เป็นประมาณนี้ ฮะแล้วก็จะมีสูตรอีกสูตรนึง ครับก็มาดูการเปิดอีกวิธีหนึ่งนะฮะเป็นการเปิดแบบ เสาแรกนะฮะไม่ใช่เสาแรกคือเอานักเตะวิ่งเข้ามาฮะใช้นักเตะวิ่งเข้ามาจอยนี่น่าจะเป็น shift นะแต่ว่าไม่ใช่จอยคีย์บอร์ดน่าจะเป็น shift นะฮะส่วนจอยนี่เป็นปุ่ม อาร์ ที ฮะนี่นะฮะเปิดมา ถ้าเบนเซม่ามันสูงกว่านี้นี่ได้โอกาสมงเลยนะนะครับเอาใหม่อีกทีเอาใหม่อีกที โอเค ฮะเรียกมันเข้ามานะฮะกด Q ด้วยนะ ใช้คีย์บอร์ดนี่อย่าลืมกด Q ด้วยนะครับมันจะโค้งๆเข้ามาแล้วก็ได้โอกาสมงนะฮะแต่ว่า เนี่ยนะฮะคือบางทีกองหลังกองหลังเขาจะเสียเปรียบเลยนะลูกอย่างเงี้ยกองหลังเขาจะไม่ไม่มงไม่ถึงนะฮะแต่ถ้าเกิดว่ากองหน้าคุณเป็นลูก้าโทนี่อะไรเงี้ยนะฮะหรือกองหลังคุณเป็นเซอร์จิโอ รามอสปี power header ก็จะได้เปรียบมากนะครับเนี่ยเปิดไปอีกทีนึงนะฮะได้มงเรียบร้อยเอ้ายังไม่เข้าอีก <laughs> โอเคเอาใหม่แล้วกันนะครับ เข้ามา อย่าลืมกด Q นะฮะส่วนส่วนจอยก็อย่าลืมกดปุ่ม แอล บี นะฮะปุ่ม แอล บี ปุ่มบนอ่ะปุ่ม แอล บี แล้วก็กดเปิดนะฮะกดลูกศรเข้ามาด้วยนะฮะกดลูกศรเข้ามาด้านในนะฮะลูกศรลงนะครับ นี่ก็ส่วนนี้เป็นลูกศรขึ้นนะ ถ้าเป็นแบบนี้เป็นลูกศรขึ้นฮะโอเค โอเคนี่ลูกนี้ซนไปหน่อยนะฮะก็ได้ผลเหมือนกันนะได้ผลเหมือนกันนะสำหรับสูตรนี้นะครับเอาอีกทีนึงแล้วกัน มาดิมาเรียเปิดไปตามสูตรเบนเซม่าได้มงไหมโอ้โห มันสูงไปหน่อยนะ ขอลดน้ำหนักลงนิดนึงนะครับผมกำลังดีเลยนะครับโอเค ครับก็เมื่อกี้นี้ มันมีผลเหมือนกันนะฮะถ้าเกิดว่าคุณเปิดแบบวิธีแรกไปไปไม่ได้ก็ลองใช้แบบนั้นดูนะฮะส่วนแบบที่สองมันยังใช้ไม่ได้อีกให้ใช้แบบที่สามนี้นะฮะแบบที่สามเราก็คือ ให้เปิดแบบ เปิดบอลแบบพุ่งๆนะฮะวิธีการเปิดก็คือเปิด กดลูกศรไปด้านหน้านะฮะกดลูกศรไปด้านหน้า ลูกศรไปด้านหน้านะครับ ก็ถ้าเมื่อกี้บอกก็ลูกศรด้านหน้าส่วนจอยก็อนาล็อกซ้ายนะฮะไปด้านหน้านะครับ ก็ประมาณนั้นนะครับก็บอลมันจะพุ่งนะบอลจะพุ่งบอลมันจะพุ่งนะฮะให้เล็งไป ไม่ถึงไม่ถึงให้ให้ตรงให้ตรงในมุมพอดีนะฮะให้ตรงตรงมุมพอดีนะฮะจะได้โอกาสหม่งค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกันนะครับบางครั้งก็หม่งค่อนข้างเยอะเพราะว่ากองทำให้กองหลังเขาเสีย ฮะเวลาหม่งเขาจะเสียแต่นี่มันเล่นกับคอมไงบอลคอมก็จะเก่งหน่อยนะฮะนี่ มันจะบอลพุ่งนะฮะทำให้โกหลงนะฮะโกหลงก็คือแบบมันไม่มันมันรับไม่ได้นะฮะมันมันงงนะฮะ บอลมันแรงมันพุ่งไงนะฮะบางทีก็เปิดทะลุกองหลังไปเหมือนกันนะฮะ เดี๋ยวอีกทีนึงแล้วกัน นี่นี่ลึกเกินไปนะนี่ลึกเกินไป โอเคนะครับส่วนส่วนประมาณเปอร์เซ็นต์ของการเปิดนะให้อยู่ที่ประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบ เลยนะฮะเอากดไปได้ทีเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ เอาโรนโดเข้ามา ฮะเล็งไปประมาณตรง มุมพอดีนะฮะแล้วก็เปิดไปประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ มงเรียบร้อยครับนี่นะฮะก็มันจะเป็นบอลพุ่งๆนะฮะ สไตล์ก็จะเป็นแบบพุ่งๆนะฮะ ประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะให้อยู่ที่ประมาณนี้นะฮะกำลังดีนะครับ โอเคอีกครั้งหนึ่งแล้วกัน confirm ให้มันโหดๆหน่อยนะโอเคเข้าไปเปเป้มงนี่นะฮะเรียบร้อยนะฮะโอเคก็ประมาณตรงมุมนั้นพอดีนะฮะแล้วก็เปิดไปประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อย่าลืมลูกศรหน้านะฮะลูกศรหน้าดันขึ้นไปด้วยนะฮะมันจะเปิดมันจะกลายเป็นเปิดบอลแบบพุ่งๆนะครับแรงนะเปิดเปิดบอลแบบนี้คือต้อง คนต้องหมุนบอลดีนะฮะทุกคนที่อยู่ตรงกรอบต้องหมุนบอลดีๆฮะอีกทีหนึ่ง นี่เกือบแล้วนะฮะเมื่อกี้เบาไปหน่อยนะ ซ้ำเข้าไปจบนะฮะซนอีกแล้วเฮ้ย โอเคไม่เป็นไรนะฮะเอาใหม่ เคลียร์สิท่านอืมกดก่อนโอเค มาเซโลนะฮะ อ๋ออย่างหนึ่งคือแนะนำนักเตะที่สามารถเปิดบอลเปิดลูกเตะมุมดีๆนะให้มีค่าบอลโค้งๆนะบอลโค้งดีแล้วก็เปิดบอลดีนะฮะมันจะมี stat อยู่ให้ร้อย up นะแนะนำร้อย up นะครับ โรนโดนี่ร้อยห้าเลยนะโรนโด แอล พี นี้เปิดเปิดมุมเต็มมุมดีนะ อีกทีลามอสมุงเข้าไปนะฮะนี่ครับมันจะได้เปรียบตรงนี้แหละคือมันทะลุกองหลังไปเลย โกก็เปิดไปใกล้ๆโกโกก็รับไม่ได้ด้วยนะฮะเพราะว่ามันเป็นบอลพุ่งๆไงนะฮะ โอเคนะครับก็หวังว่าคงจะเอ่อได้ผลนะนะฮะคือการเปิดแบบนี้ก็ได้ผลเหมือนกันนะครับก็ฝากกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะครับผมโอเคไปใหม่คลิปหน้านะฮะสวัสดีครับก็อย่าลืมคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปด้วยนะฮะว่ามันเป็นยังไงโอเคเจอกัน